คราวนี้ถ้าคุณไปดูช่วงปี 2512 เนี่ยที่มีการปฏิบัติการทิ้งระเบิดโดยสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นการทิ้งระเบิดซึ่งมีชื่อการปฏิบัติการว่าเมนูนะฮะเมนู คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาทิ้งระเบิด ซึ่งว่ากันว่าลับนะฮะแต่ว่าคนซึ่งอ่านหนังสือก็จะทราบว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ยเป็นการทิ้งระเบิดเป็น Secret Bombing Campaign ซึ่งมันไม่ได้ Secret นะฮะในกัมพูชาก็คือไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้รายงาน แต่ว่าลงมือไปเลย เพื่อต่อสู้กับคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือต่อสู้กับเวียดกงนะครับตามแนวชายแดน คราวนี้การปฏิบัติการในรอบนั้นมันก็เป็นการทิ้งระเบิดซึ่งสะเทือนไปถึงกัมพูชา แล้วข้อมูลก็ระบุด้วยว่ามีประชาชนชาวกัมพูชานั้นเสียชีวิตเป็นแสนแสน การกระทำเช่นนี้ทำให้ประชาชนบางส่วนหันไปสนับสนุนเขมรแดง นั่นคือยุคก่อนจิมมี่คาร์เตอร์จะเข้ามา ก็คือยุคริชาร์ดนิกสันใช่ไหมน่าจะใช่นะ ช่วงริชาร์ดนิกสันคราวนี้ไอ้ Secret Bombing Campaign ซึ่งเป็น Operation Menu เช่นนี้เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติการที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะไม่บอกว่าตนเองเป็นฝ่ายทำแต่ว่าในการแฉถึงนโยบายนี้ภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเองความที่เอกสารมันหลุด แล้วก็มีการบันทึกการคุยโทรศัพท์ ระหว่างผู้นำสหรัฐแล้วก็ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องซึ่งคนอเมริกันได้รับทราบ แล้วก็ไม่เห็นด้วยเลยกับสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐได้ทำไปก็คือทิ้งระเบิดในกัมพูชาคนตายเป็นแสนนะฮะไม่มีใครเขารับได้ ในที่สุดในระยะนั้นถ้าคุณแบ่งเขมรออกเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะมีคือในปัจจุบันมีกลุ่มเตียบันใช่ไหมแล้วก็มีอำนาจใหญ่ซึ่งคือฮุนเซน แล้วก็มีอำนาจของอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นสายที่เชื่อมไปถึงนโรดมรณฤทธิ์เดิมอาจจะเชื่อมเป็นรุ่นทายาทอะไรสักอย่างอะผมไม่แน่ใจอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์น่าจะเชื่อกว่าแต่ว่าประเด็นคือว่าปัจจุบันก็มีแบ่งออกเป็น 4 หรือ 3 ขั้วในอดีตในยุคสงครามเย็นยุคนั้นเนี่ยก็มีเขมรแดงนะฮะก็มีโลนนอลก็มีสีหนุนะแล้วในเวลานั้นเป็น 3 ขั้วนี้เนี่ยหลุดจากอำนาจ แล้วมีฮุนเซนขึ้นมาใหม่เป็นหุ่นเชิดของเวียดนามเนี่ยอเมริกาก็ back ไอ้กลุ่มที่เป็นคเมรูชเขมรแดงเดิม ที่รวมพลังกับกลุ่มสีหนุ แล้วก็รวมพลังกับกลุ่มของทหาร ซึ่งบางส่วนก็ยังภักดีอยู่กับลอนนอลคือ it's complicated แต่ประเด็นก็คือว่าอเมริกาเลือกที่จะ back ฝ่ายต่อต้านผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐตราบใดที่ผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐเนี่ยไม่ให้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ยุคนี้มันง่ายกว่าเพราะว่าทรัมป์เนี่ยไปที่ผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐโดยตรง โดยที่ไม่ต้องสนใจใยดีเลยว่าผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐเนี่ยมาจากการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่ หรือแม้กระทั่งมาจากการเลือกตั้งหรือไม่อย่างไร คือไม่ต้องสนเลย ใช้นโยบายที่คบโดยตรงแล้วก็ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไป แต่ว่าเพื่อผลประโยชน์เผลอๆทางธุรกิจของตนเอง คือมันเป็น business first ทั้งคู่นะสำหรับทั้งตระกูลฮุนเซนแล้วก็ตระกูลทรัมป์ การฟื้นฟูความสัมพันธ์จากปี 1991 นะครับ 2534 จนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีข้อตกลงสันติภาพปารีส Paris Peace Agreements นะครับ สงครามภายในยุติลง มีการเลือกตั้งภายใต้การควบคุมของ UN สหรัฐอเมริกากลับมาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเต็มรูปแบบกับรัฐบาลกัมพูชา ความสัมพันธ์ยุคใหม่หลังจาก 1991 เป็นต้นมาสหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจสาธารณสุขและการศึกษา จนมายุค USAID เนี่ยแหละฮะสนับสนุนภาคประชาสังคมและองค์กรสิทธิมนุษยชน ความตึงเครียดยุคฮุนเซนที่ผ่านมาก็ทำให้นักวิชาการในสหรัฐวิจารณ์ฮุนเซนเยอะนะครับว่ากดขี่ฝ่ายตรงข้าม รัฐบาลสหรัฐก็ไม่พอใจ antics ท่าทีลีลาของฮุนเซนที่จัดการกับฝ่ายค้าน กัมพูชาก็ใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นในระยะนั้นเสร็จแล้วมันก็เกิดการสลับขั้วอีกรอบในเวลานี้หรือไม่ ผมยังไม่อยากจะเชื่อการสลับขั้วคือผมเชื่อว่ากัมพูชาเขาอยากได้บางสิ่งบางอย่างจากสหรัฐแต่ผลประโยชน์ซึ่งเขาได้จากจีนในเชิงการลงทุนเนี่ยมันเป็นหลักหลายๆพันล้านดอลลาร์และมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานเกือบทั้งหมดของประเทศมันไม่ใช่แค่ One Belt One Road อะไรพวกนั้นนะฮะมันคือสนามบินมันคือไฮเวย์มันคือถนนหนทางมันคือท่าเรือมันคือทุกอย่าง ผมมองว่ากัมพูชาทิ้งจีนไม่ได้หรอกแล้วก็ไม่ได้ทิ้งแต่ผมมองว่าฮุนเซนเนี่ยก็ประจบทรัมป์เพื่อให้อเมริกาเนี่ยมาเห็นด้วยว่าไทยรุกรานกัมพูชาพูดง่ายๆคือฮุนเซนกำลังจะพยายามโกหกหลอกลวงสหรัฐให้สหรัฐอเมริกาเชื่อซึ่งถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาในรูปแบบที่เป็นคนซึ่งศึกษาประวัติศาสตร์มาอย่างรอบคอบเนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อฮุนเซนหรอกแต่มันก็ไม่แน่ว่าทรัมป์อาจจะชอบคนซึ่งเลียแข้งเลียขาในแบบที่ฮุนเซนทำอยู่ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็น่ากังวลเหมือนกัน ปฏิบัติการทิ้งระเบิดเนี่ยซึ่งมีชื่อว่า Operation Menu มันเป็นชื่อรหัสของการปฏิบัติการทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาในกัมพูชาซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี 2512 ถึง 2513 นะฮะ2 ปีนะครับ 1969 ถึง 1970 ภายใต้การคำสั่งของริชาร์ด นิกสันและคำแนะนำของเฮนรี่ คิสซินเจอร์ เฮนรี่ คิสซินเจอร์ซึ่งได้รางวัลโนเบลล่ะฮะเฮนรี่ คิสซินเจอร์เป็นคนนิยมสงครามนะมันแปลกดีที่เขาได้รางวัลโนเบล จุดประสงค์ของการปฏิบัติการเมนูในรอบนั้นก็คือโจมตีฐานที่มั่นของเวียดกงนะหรือเวียดคองและกองทัพเวียดนามเหนือด้วย NVA นะฮะที่แอบตั้งค่ายอยู่ในภาคตะวันออกของกัมพูชาใกล้ชายแดนของเวียดนามคราวนี้เวียดกงใช้ดินแดนในกัมพูชาบางส่วนเป็นทางลำเลียงและเป็นที่หลบซ่อนสำหรับการโจมตีเวียดนามใต้สหรัฐอเมริกาก็เลยต้องการทำลายแนวหลังโดยที่ไม่ให้เวียดนามมีพื้นที่ปลอดภัยที่เรียกว่าลับเพราะว่าการทิ้งระเบิดไม่ได้รับการอนุญาตจากสภาคองเกรสรัฐบาลกัมพูชาไม่ทราบล่วงหน้าด้วยรัฐบาลและเอกสารต่างๆถูกปกปิดจากสาธารณะ และเจ้าหน้าที่บางส่วนในกองทัพเองก็ไม่บอกที่ใช้ชื่อรหัสว่าเมนูซีรีส์แต่ละชุดก็จะมีชื่ออาหารด้วย Lunch Dinner Dessert Snack และ Supper พวกนี้ซาดิสมากนะ การทิ้งระเบิดประเทศอื่นแล้วก็เรียกว่าเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นขนม แต่ยุคเฮนรี่คิสซินเจอร์กับนิกสันนี่คือมีอารมณ์ซาดิสแบบนี้เยอะแล้วมันไม่ใช่แค่ในกัมพูชาไม่ใช่แค่ในเวียดนาม ขนาดของการโจมตีระหว่างมีนาคม 69 ถึงพฤษภาคม 70 เนี่ยมีการทิ้งระเบิด 3,600 ครั้ง น้ำหนักระเบิดกว่า 110,000 ตัน เท่ากับระเบิดทั้งหมดที่ฝ่ายพันธมิตรใช้ในยุโรปในช่วง 1944-1945 ในสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากนั้นก็มีการปฏิบัติการทิ้งระเบิดเพิ่มเติมจนถึงปี 1973 รวมแล้วทั้งหมดประมาณ 2.7 ล้านตัน ของระเบิดที่ถูกทิ้งในกัมพูชา มากกว่าที่สหรัฐอเมริกาใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งหมดด้วยซ้ำไปผลกระทบทางด้านการทหารคือทำลายฐานที่มั่นของเวียดกงบางส่วนเท่านั้นแต่เวียดกงส่วนใหญ่ก็ยังเคลื่อนย้ายได้เร็วแล้วก็รอดจากการทิ้งระเบิดทางด้านพลเรือนประชาชนชาวกัมพูชานับหมื่นเสียชีวิตไร้ที่อยู่อาศัยอย่างน้อยนะฮะหมู่บ้านหลายแห่งถูกทำลายและด้านการเมืองสร้างความไม่พอใจในกัมพูชาส่งเสริมความนิยมสำหรับเขมรแดงในการโค่นล้มรัฐบาลจริงๆมันก็คือโค่น2รัฐบาลติดต่อกันใช่ไหมแต่อันนึงมันเป็นสหรัฐอเมริกาโค่นเองอีกอันนึงก็คือประชาชนลุกคือโค่นผ่านเขมรแดงแต่เอาเป็นว่าทั้งสีหนุแล้วก็โลนโนก็จบลงทั้งคู่นะฮะ ในสหรัฐเนี่ยเมื่อมีการเปิดโปงปฏิบัติการนี้เนี่ยสร้างความไม่พอใจกับประชาชนอย่างมากนะฮะแล้วก็นำไปสู่การจำกัดอำนาจประธานาธิบดีในการทำสงครามด้วยการผ่านกฎหมาย ซึ่งมีชื่อว่า War Powers Act War Powers Act เนี่ยผ่านหลังนิกสันนะครับก็เพราะนิกสันด้วยแหละหลายเรื่องฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่น่าเฉลิมฉลองเท่าไหร่แล้วมีการเข้าพบผบ.ผมจำตำแหน่งไม่ได้แล้วไม่อยากดึงภาพขึ้นมาเมื่อวานนี้ได้พูดถึง เป็นผบ.ภาคพื้นแปซิฟิกหรือเปล่าคือระดับ 4 star general หรือเปล่านะฮะ อย่างไรก็ดีนะครับทิ้งท้ายด้วยบทบาทของ CIA นิดนึงนะฮะคือถ้าในไทยมีในกัมพูชาก็ต้องมีนะฮะแต่ว่าในไทยอาจจะมีไม่มากแล้วในยุคนี้แต่ในอดีตอาจจะมีมากกว่านี้นะครับคือสหรัฐอเมริกาตามที่ผมหาข้อมูลโดยที่ไม่ได้เป็น conspiracy theory อะไรสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐแล้วก็สำนักงานด้านความมั่นคงหรือ National Security Agency หรือ NSA เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นใส่เครื่องแบบสูทปกติอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็นั่งทำงานอยู่ในสถานทูตมันไม่มีอะไรมากนั่งเขียนรายงานนะครับการเก็บข้อมูลเขียนรายงานก็เป็นงานที่เขาทำมันไม่ได้น่าตื่นเต้นเหมือนในหนังมันไม่ใช่เจสันบอร์นหรือเจมส์บอนด์อะไรเงี้ยนะฮะเวลามีคนบอกว่ามี CIA หรือมี อยู่ในเมืองไทยอะไรเงี้ยหรือมี NSA อยู่ในเมืองไทยจริงๆแล้วเขามีปฏิบัติการ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มานั่งเขียนรายงาน แล้วก็ประจำสำหรับประเทศไทยแล้วก็มันไม่ได้มีเยอะเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเล็กเขาก็ประหยัดบุคลากรพอสมควรในระยะหลัง คือมันไม่ได้น่าตื่นเต้น มันเป็นการเก็บข้อมูลนะฮะก็เหมือนกับสมมุติว่าประเทศไทยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองของฝ่ายพลเรือนเสริมขึ้นมาเสริมแล้วก็ไปประกบแล้วก็ทำงานอยู่เคียงข้างคอยเตรียมรายงานกลับมาที่รัฐบาลไทยส่วนกลางอ่ะแต่ว่าอาจจะไปประจำอยู่ในสถานทูตแห่งใดแห่งหนึ่งของไทยในประเทศอื่นนะแต่ว่าประเทศซึ่งทำแบบนี้ได้ก็ต้องเป็นประเทศซึ่งมีงบประมาณในการจัดสรรโครงการด้านข่าวกรองซึ่งไม่ต้องไปขึ้นกับทหารทหารเขามีข่าวกรองของเขาแต่ว่า CIA เป็นข่าวกรองฝั่งพลเรือนนะฮะแล้วก็ NSA ด้วยแต่ว่า CIA เนี่ยถ้าคุณไปดูบทบาทเฉพาะในช่วงสงครามเย็นมีความสำคัญในหลายแง่มุมโดยเฉพาะในการปฏิบัติการทางลับนะฮะการข่าวกรองและการสนับสนุนกลุ่มต่างๆทั้งทางตรงและทางอ้อมบทบาทสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือว่าถ้าย้อนกลับไปในยุค 1950 ถึง 1960 เนี่ย CIA เข้ามาตั้งหน่วยข่าวกรองภายในสถานทูตสหรัฐที่พนมเปญทำงานร่วมกับกองทัพสหรัฐและหน่วยงานอื่นๆเพื่อสอดแนมความเคลื่อนไหวของเวียดนามเหนือและเวียดกงตรวจจับอิทธิพลของจีนและสหภาพโซเวียตในภูมิภาคมีบทบาทในการฝึกและสนับสนุนหน่วยงานข่าวกรองของประเทศเพื่อนบ้านไทยลาวด้วยนะฮะเพื่อควบคุมชายแดนเพราะฉะนั้นอย่างยุคนี้สมมติว่ามีเจ้าหน้าที่ CIA หรือ NSA อยู่ในไทยเขาก็นั่งอยู่ที่สถานทูตแล้วก็คอยเขียนรายงานเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนในไทยอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่ามันจะเป็นพลเรือน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในช่วงรัฐบาลสีหนุเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปในยุคก่อนที่เขมรแดงจะขึ้นมาเนี่ยสีหนุเนี่ยไม่ไว้วางใจ CIA มากแล้วก็กล่าวหาอย่างเปิดเผยเลยว่า CIA มีแผนล้มรัฐบาลเขาด้วยสีหนุกล่าวว่า CIA สนับสนุนรัฐประหารแล้วก็ในช่วงต้นทศวรรษ 1960 เนี่ยแม้ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่า CIA สนับสนุนรัฐประหารที่ล้มเหลวเนี่ยแต่ว่าสีหนุเชื่อว่า CIA ชอบสนับสนุนรัฐประหารในประเทศเล็กๆรวมทั้งกัมพูชา รัฐประหารในปี 1970 โลนนอลโค่นสีหนุ CIA เกี่ยวไหม ก็ในปี 1970 โลนนอลทำรัฐประหารขณะสีหนุอยู่นอกประเทศ หลักฐานโดยตรงเกี่ยวกับบทบาทของ CIA ในการจัดการรัฐประหารมีน้อย แต่สหรัฐอเมริการับรองรัฐบาลใหม่อย่างรวดเร็ว และ CIA ให้การสนับสนุนรัฐบาลโลนโนด้วยข้อมูลข่าวกรอง รายงานจากอดีตเจ้าหน้าที่บางคนระบุว่า CIA รับรู้และไม่ขัดขวางรัฐประหาร CIA เขาไม่ต้องรัฐประหารเขาเป็นคนป้อนข้อมูลเขาสรุปประเด็นและเขาคัดกรองข้อมูลที่มีความจำเป็นในการปฏิบัติการ ส่วนการลงมือเนี่ยคุณหาใครลงมือก็ได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ อย่างไรก็ดีนักประวัติศาสตร์บางรายอย่างเช่นวิลเลียมชอว์ครอสระบุว่า CIA ไม่ได้จัดการรัฐประหารโดยตรง แต่ยินดีที่จะเห็นนายพลโลนนอลขึ้นสู่อำนาจเพราะเป็นฝ่ายต่อต้านคอมมิวนิสต์เท่านั้น ก็คือเขาเรียกว่า set stage นะฮะคำศัพท์เทคนิคทางด้านการแทรกแซงเขาเรียกว่า set stage นะฮะ Operation Menu และการทิ้งระเบิด CIA มีบทบาทร่วมกับกองทัพอากาศ USAF ในการตรวจสอบเป้าหมายในกัมพูชาที่มีค่ายของเวียดกง ก็คือเสริมกองทัพนะฮะกองทัพอากาศวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม และส่งข้อมูลเป้าหมายให้กระทรวงกลาโหม ปฏิบัติการทั้งหมดอยู่ในวงลับแม้แต่เจ้าหน้าที่ของกองทัพยังไม่ทราบ ช่วงหลังเขมรแดงลงมาเนี่ยก็ CIA ก็สนับสนุนฝ่ายต่อต้านรัฐบาลฮุนเซนนะครับอันนี้ควรที่จะไปบอกทรัมป์แต่เมื่อทรัมป์นี่เขาอยากคุกคาม CIA เขาต้องการเคลียร์ให้เป็นคนของเขาหมด เพราะฉะนั้นทรัมป์อาจจะเชียร์ฮุนเซนก็ได้ หลังจากเวียดนามรุกรานกัมพูชาตั้งรัฐบาลฮุนเซน CIA ให้การสนับสนุนกลุ่มต่อต้านเวียดนาม ซึ่งรวมถึงกลุ่มเขมรเสรีหรือสีหนุ faction กลุ่มลนโนเก่า แล้วก็ CIA หนุนเขมรแดงโดยอ้อมบางส่วนไม่ได้เยอะ แม้ CIA ไม่สนับสนุนเขมรแดงโดยตรง แต่การส่งข้อมูลและทรัพยากรให้แนวร่วมบางส่วนอาจจะตกถึงเขมรแดงได้ หลังจากปี 91 นะจนถึงปัจจุบัน CIA ยังคงมีหน่วยงานข่าวกรองในสถานทูตกัมพูชาที่พนมเปญและบทบาทในการติดตามภารกิจของรัฐบาลฮุนเซน ตรวจสอบอิทธิพลของจีนในกัมพูชา และทำงานร่วมกับรัฐบาลไทยและเวียดนามในงานด้านความมั่นคงในบริเวณพรมแดนนะฮะมันไม่มีอะไรลึกลับเกี่ยวกับ CIA แต่ว่ามันมีเรื่องซึ่งท่านผู้ชมควรที่จะทำความเข้าใจในบทบาทของเจ้าหน้าที่ซึ่งประจำโต๊ะที่เขามีหน้าที่ในการเขียนรายงาน เอาจริงแล้วการยกระดับให้ไทยมีสำนักข่าวกรอง ซึ่งเปิดรับพลเมือง ซึ่งให้สมองไหลเข้าสู่หน่วยงานรัฐเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำได้นะคือในปัจจุบันมันเหมือนกับว่าแต่ละหน่วยงานก็จะดึงข้าราชการแล้วก็โอนย้ายไปมานู่นนี่แต่ว่าคอนเซปต์ CIA เนี่ยเขาดึงหัวกะทิที่มาจากภาคเอกชน แล้วก็ภาควิชาการ คือเขาเปิดรับอ่ะเขาเปิดรับแล้วก็เขามีการทำ scouting เพื่อหาคนที่เก่งอ่ะหนึ่งในเหตุผลที่หน่วยงานรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้สมองไหลออกมา ก็คือว่าหน่วยงานรัฐเขามี fluidity หรือความยืดหยุ่น ในการที่จะไปคว้าคน ที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคือของเราปัญหาหนึ่งก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นข้าราชการหมายความว่าข้าราชการเยอะมากแล้วนอกเหนือไปจากนั้นถ้าคนไหนจะเข้าไปทำงานในหน่วยงานพวกนี้ก็ต้องเป็นข้าราชการไม่งั้นก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรซึ่งมีความสำคัญหรือมีอำนาจแล้วการที่หน่วยงานรัฐจะมา recruit คนจากเอกชนเก่งๆอะไรเงี้ยเขาทำไม่ได้เพราะว่ามันมีกลไกของราชการที่มีอยู่ก็คือว่าแม่งต้องวิ่งไปสอบกพอะไรเงี้ยมันเป็นกลไกที่ไม่เอื้อให้บุคลากรที่เก่งที่สุดเนี่ยไหลเข้าสู่การทำงานหน่วยงานรัฐแต่อย่างเช่น CIA เนี่ยเวลาเขา head hunt เนี่ยนะฮะเขาหาคนที่เก่งที่สุดเลยเขากรองคนจากเอกชนแล้วเขาดึงคนเข้ามาเลยถ้าเขา spot คนว่าเฮ้ยไอคนนี้ทำงานที่ Twitter ไอคนนี้ทำงานที่ Google ไอนี่เก่งเนี่ยเขาประสานคว้าคนที่เก่งที่สุดมาทำงานให้กับหน่วยงานรัฐของเราอะเด็กนักเรียนทุนเนี่ยเก่งๆอะที่ได้ทุนของกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ถึงเวลาพออยู่ในหน่วยงานรัฐเนี่ยนะก็จะเจอเอกชนเนี่ยให้เงินเดือนที่สูงกว่าแล้วทุกคนก็ค่อยๆออกแล้วหน่วยงานรัฐก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นพอที่จะเปิดรับคนนอกแล้วก็ดึงคนนอกแล้วก็สเกลแล้วก็กว้านซื้อตัวเข้าไปอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่ระบบ bureaucracy ในหน่วยงานราชการไทยมัน clumsy ไงแต่ว่าอย่างไรก็ดีความที่มีบุคลากรเยอะมากเนี่ยมันก็มีคนเก่งเยอะซึ่งทำงานในระดับซึ่งพอมีการไต่เต้าเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันก็มีคนเก่งเยอะที่ยังอยู่แต่นี่เป็นปัญหาที่ยังกพ.ยังแก้ได้ไม่ตรงจุดยังไม่สามารถแก้ได้แล้วมันไม่ใช่ความผิดของกพ.ด้วยเพราะว่าเอาจริงถ้าบริหารประเทศให้มันเป็นไปตามครรลองที่ผมพูดถึงมันต้องมีอำนาจเผด็จการ ในการทุบโต๊ะแล้วรื้อบางเรื่อง แต่ว่าณเวลานี้เอาแค่ฮุนเซนให้อยู่ก่อนนะฮะ